สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงนะคะ เป็นไงบ้างคะทองคำ ตอนนี้เล่นอะไรกันอยู่บ้าง sell หรือ buy นะคะสำหรับหลายๆคนเนาะครูจะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กดไม่ไป เกิดอะไรขึ้น Hidden ออกไปนะคะ ปึ๊บ กดไม่ไป อันนี้กูจะใส่ตรงนี้ เขาไม่ให้ใส่แล้วเหรอ หรือว่ายังไงคะ เขาไม่ให้ใส่ RSI แล้วเหรอคะ กูกดไม่ได้ เดี๋ยวเปิดภาพใหม่มาให้เนาะ เดี๋ยวจะ บอกนะคะว่าทองคำโดนข่าวแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้าง แป๊บหนึ่งค่ะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง กูใส่ RSI ไม่ได้นะคะ ถ้าใส่ไม่ได้ก็จะให้คำตอบพวกเราไม่ได้ โอเค เอาเป็นภาพนี้แทนแล้วกันเนาะ เมื่อกี้มันไม่รู้อะไรอุตส่าห์เตรียมไว้แล้วนะคะ RSI นะคะ ตั้งค่าให้เห็นแล้วก็จัดให้มันสวยงาม Range 14 เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เพิ่งจบจากการสอนสดตัวต่อตัวไปนะคะ ตอนนี้ในห้องก็เพิ่มจำนวนขึ้นแล้วนะคะ คนที่เข้ามาเรียนสดตัวต่อตัวนั่นเอง เอา Hitch Mark on Bar ออกไปนะคะ แล้วก็หดกราฟลงมานิดนึง เอาพอแบบว่าประมาณอ่านแบบทางซ้ายมือก็ได้ทางขวามือก็ได้นั่นเองนะคะ เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ทั้งหมดนะคะ ฟึบ นะคะ ครูจะขีดเส้นตรงนี้ให้ดูนะคะ ขีดเส้นตรงนี้ให้ดูบริเวณที่กราฟนะคะ มีการ อาจจะเรียกว่าอะไรดี เปลี่ยนแนวรับเป็นแนวต้านแล้วกัน เอาภาษาแบบว่าชาวบ้านทั่วไปพอเข้าใจโอเคไหมคะ เปลี่ยนแนวรับเป็นแนวต้านนะคะ แต่ว่ามันมีจุดสำคัญนั่นเองนะคะ จุดสำคัญก็คือบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ ครูคิดว่าหลายคนเนี่ยคงเปิด sell เปิด buy การเวียนหัวแน่นอนนะคะ แต่จริงๆมันมีคำตอบด้วยการ ยก RSI ไปวัดหาคำตอบนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เรียนสดไป นักเรียนบอกว่าเห็นในเพจละ ตรงนี้เขาเห็นกราฟเลยตรงเนี้ยนะคะ บริเวณนี้นะคะ กราฟเลยบริเวณเนี้ยนะคะ หลายคนเปิด buy ขึ้นไป ซึ่งมันไม่ใช่นั่นเองนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ แล้วก็พอบริเวณนี้นะคะ ก็คือเปิด sell กันต่อนะคะ มันไม่ใช่ด้วยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วพอเขาขึ้นไปนั่นเองนะคะ ทำไมสถานะของเขาหยุดตรงนี้ล่ะนะคะ สถานะของกราฟอยู่ตรงนี้ไปหาคำตอบกันค่ะ เขาหยุดเพราะอะไรคะ เขาหยุดเพราะอะไรเอ่ย คงไม่ต้องบอกนะว่าเขามาทำอะไรของเขาตรงนี้นั่นเองนะคะ เขามาทำอะไรของเขาตรงนี้นั่นเองเนาะ ทีนี้นะคะ ครูจะคืนปากกาตรงนี้ไป แล้วเราไปดูสถานะ day ค่ะ ครูกลัวว่าภาพมันจะไม่ไปนั่นเองเมื่อกี้นะคะ ซึ่งเราไม่ได้เซฟไว้ด้วยนะคะ ครูก็จะมาให้ทริกความรู้เล็กๆน้อยๆแป๊บเดียวไม่ได้นานนั่นเองนะคะอะนะคะ ลักษณะตรงนี้นะคะอะครูจะขยายแท่งแรงของแท่งเทียนให้ดู ถ้าใครอ่านแรงแท่งเทียนได้ครูยินดีด้วยนั่นเอง คุณจะต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีความรู้แค่เรื่องเดียวนะ เอาอะไรดีอะเขาลงมาตอนแรกก็คือมาเต็มที่แบบนี้เลยนะคะ มาเต็มที่แบบนี้เลย เป็นแรงของแรงขายนั่นเอง แต่ถูกแรงซื้อกดลงมาก่อน แล้วก็แรงขายดันขึ้นไป กลายเป็น rejection candle จริง ๆ มันเป็น pattern นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ จริง ๆ 3 แท่งเนี้ยมันเป็น pattern นะคะ คุณรู้ไหมว่าเป็น pattern อะไรนั่นเองนะคะ แล้วสถานะ RSI บอกอะไรด้วยนั่นเอง จะต้องอ่านให้ครบทั้งหมดนั่นเองนะคะ ใน time frame day ก็คือทิศทางที่กราฟจะต้องเป็นไปอยู่นั่นเองเนาะอะแล้วดู H4 กับ Day ให้มีสติ ค่อยไปโฟกัสที่ time frame 15 เพื่อที่จะให้ได้จุด entry ที่ชัดเจนนั่นเองนะคะอะทีนี้ปัจจุบันล่าสุดที่ครูลงในเพจก็คือตอนเช้า morning เลย ขอบคุณกำไรฝั่ง sell ขอบคุณกำไรฝั่ง sell คุณคิดว่าครูปิดหรือยัง คุณคิดว่าครูปิดหรือยังคะสำหรับการเล่น sell ที่ครูลงให้ดูนะคะครูยังไม่ปิดแต่ครูรู้ว่ากราฟมันจะต้องทำอะไรต่อนั่นเอง แล้วครูรู้ว่าที่เขาดีดขึ้นไปตรงเนี้ยเขาทำอะไรอยู่นั่นเองนะคะเขาทำอะไรอยู่เนี่ยครูก็เลยไม่ได้ปิดอะสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆก็ให้ไว้เป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันก็คลิปสั้นก็ฝากกด Subscribe ให้ครูด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าความรู้นี้มันเป็นประโยชน์ให้คุณหลาย ๆ คนสามารถยั่งยืนได้หรือยินดีด้วยที่ใครบอกว่ามาดูคลิปครูแบบอดหลับอดนอนกันเลยหรือมาแกะจนแบบว่าได้ความรู้ไปก็ยินดีด้วยค่ะ อาจจะไม่ได้ทำคลิปยาวแล้วอาจจะเป็นแค่คลิปสั้น ๆ อะไรแบบนั้นนะแต่ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรมากนั่นเองเนาะอะก็ขอบคุณมากนะคะ โอเค แป๊บหนึ่ง ช่องทางที่จะติดต่อครูเนาะ ก็คือตรงนี้มาที่ About Us นะคะ ก็จะมีช่องทางที่จะติดต่อครูตรงนี้เนาะ เห็น Contact Us ไหมคะ หรือใครจะลงคอร์ส Sniper ก็กดมาที่หน้า Home ก็จะเห็นปุ่มจอยตรงนี้นั่นเอง ก็จะมีเพื่อนๆที่ลงอยู่นะคะ ปุ่มจอยตรงนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนเลยก็จะมีอะไรให้ลงคลิป Short แล้วก็ Community อะไรพวกนี้นะคะสำหรับเกี่ยวกับนักเรียนทั้งหมดเลยที่เรียนนะคะอะประมาณนี้นั่นเอง ขอบคุณค่ะ